สวัสดีค่ะ พบกับติ๋มขายที่ดินสวยค่ะ วันนี้นะคะ ติ๋มอยู่ที่โครงการบ้านใหม่นะคะ บ้านพริกอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกค่ะ วันนี้นะคะ ติ๋มมีข่าวดีมาบอกค่ะ ทางเราขายถูกมากนะคะ ตอนนี้ขายที่ 750,000 บาทต่อไร่นะคะ แปลงที่สองที่ติ๋มยืนอยู่นะเนี่ยแปลงนี้ค่ะเนี่ยค่ะ เกือบ2ไร่ค่ะ 1.5 ไร่นะแปลงเนี้ยค่ะ ไร่ครึ่งนะ ขายอยู่ที่1,100,000เอง เซ็ตๆนะคะ เนี่ยค่ะโอนให้ทีโฉนดครุฑแดงนะคะ หน้ากว้างมากเนี่ยค่ะหน้ากว้างถึง40 เมตรลึก 40 เนาะเนี่ยลึก แล้วก็หน้ากว้างมาก 50 กว่าๆนะ สนใจที่ดินราคาถูกนะคะ ไร่ละ 750,000นะคะ1ไร่ครึ่งขายที่1,100,000ถูกมาก ที่นี่โฉนดครุฑแดง วิวเขานะคะวิวเขาก็จะมีวิวเขาด้วยนะคะ สนใจทักติ๋มด่วนเลยนะคะ 0841320179 มีไฟมีน้ำผ่านให้นะ ทักด่วนเลยสวัสดีค่ะ